สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Car Garage Hub ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Tesla motorhome 2026 รถบ้านพลังงานไฟฟ้าที่กำลังสร้างกระแสอย่างมากในวงการยานยนต์ ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ตอบโจทย์การเดินทางทุกรูปแบบ Tesla motorhome 2026 ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสุดล้ำเข้าด้วยกัน Tesla motorhome 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองต่อการใช้ชีวิตยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับการเดินทางและความยั่งยืน ดีไซน์ภายนอกมาในสไตล์โมเดิร์น ล้ำอนาคตโครงสร้างแข็งแรงน้ำหนักเบาและที่สำคัญคือใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนๆช่วยลดมลพิษและประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้มีประสิทธิภาพสูง ให้แรงบิดทันทีที่กดคันเร่งและทำความเร็วได้อย่างน่าประทับใจแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ภายในของ Tesla motorhome 2026 ถือว่าเป็นจุดเด่นที่หลายคนรอคอย เพราะถูกออกแบบให้มีพื้นที่กว้างขวาง หรูหราและครบครันด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนบ้านเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องครัวห้องนอนและห้องน้ำที่ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหมด ฟีเจอร์เทคโนโลยีถูกจัดเต็มเช่นหน้าจอสัมผัสควบคุมส่วนกลางระบบ AI ช่วยวางแผนเส้นทางระบบโซลาร์เซลล์เสริมสำหรับการชาร์จพลังงาน และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Tesla motorhome 2026 ใช้แบตเตอรี่ความจุสูงที่สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จ 1 ครั้ง มีโหมดชาร์จด่วนที่สามารถเติมพลังงานได้ภายในเวลาไม่นาน ทำให้สะดวกสบายในการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะช่วยให้การควบคุมเป็นเรื่องง่าย แม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบให้รองรับถนนหลายสภาพ ทำให้ผู้โดยสารทุกคนสัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลและปลอดภัย Tesla motorhome 2026 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบตรวจจับคนเดินถนนและสิ่งกีดขวาง ระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้อง 360 องศา และระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติที่ช่วยลดภาระในการขับรถทางไกล เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้การเดินทางทั้งใกล้และไกลเต็มไปด้วยความมั่นใจและสะดวกสบาย นอกจากนี้ยังมีการออกแบบที่ใส่ใจต่อการใช้ชีวิตนอกบ้าน เช่นพื้นที่เก็บของกว้างขวางประตูบานเลื่อนอัตโนมัติเต็นท์เสริมแบบพับเก็บได้รวมถึงระบบไฟเลดรอบคันเพื่อความปลอดภัยในยามค่ำคืน Tesla motorhome 2026 จึงไม่ใช่แค่รถบ้านแต่เป็นเหมือนบ้านพลังงานสะอาดที่เคลื่อนที่ไปกับคุณทุกที่ สำหรับใครที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว การเดินทางไกลหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตแบบอิสระ Tesla motorhome 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบเพราะคุณจะได้ทั้งความสะดวกสบาย เทคโนโลยีทันสมัยและยังช่วยโลกด้วยการลดการปล่อยมลพิษจากเชื้อเพลิงฟอสซิล การมาของ Tesla motorhome 2026 เป็นการยกระดับวงการรถบ้านและรถพลังงานไฟฟ้าไปอีกขั้น แสดงให้เห็นถึงอนาคตของการเดินทางที่ผสานความหรูหรา ความปลอดภัยและความยั่งยืนอย่างแท้จริงสำหรับคนที่กำลังมองหารถบ้านที่ไม่เหมือนใครและเต็มไปด้วยนวัตกรรมใหม่ๆคันนี้คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และนี่ก็คือรีวิว Tesla motorhome 2026 ที่ Car Garage Hub นำมาฝากทุกคน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดตครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ